นะเรื่องการศรัทธาก็เหมือนศรัทธาอย่จนกลายเป็นความติดยึดศรัทนธะาก็ต้องมีปัญญาอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันมีเยอะหลุมพังของการปฏิบัติธรรมนี่ต้องนั่นให้ดีระวังให้ดีไม่งั้นเราจะเข้าใจผิดทิศผิดทางธรรมะของผู้เจ้านี่ละเอียดลึกซึ้งนะมันต้องเข้าใจให้ดีฟังธรรมพ่อท่านไปเถอะจะไม่มีทางตกหลุมพางแน่นอนเพราะท่านอุดนะท่านระวังไว้ให้หมด คนเราเนี่ยมันมีความทุกข์ความสุขกับความทุกข์ามันต่างกันนิดเดียวนะออต่างกันตรงไหนรู้ไหมเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยทุกข์เพราะว่าหาสิ่งที่ขาดนะนะถ้งให้ตัวเองก็มีล้นเหลือละขาดน,นิดขาดน,น้อยก็ทุกข์ละนะแต่คนที่เขามีความสุขเนี่ยเขาเขาไม่ไปไปมองไอ้สิ่งที่ขาดหรอกเขาจะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีนะ อย่างหนูเมื่อกี้เนี่ยยมเมื่อกี้ี่ที่ว่าอะไรนะคอยจะน้อยใจแล้วทำอะไรไม่เป็นนะเนะนะีไปมองแต่เราขาดว่าเราไม่ได้ทําอันนี้ไม่ได้ทําอันนี้ไม่เป็นทำอันนั้นไม่ดีนะ INDISTINCT ไม่มองไอ้สิ่งที่เรามีอยู่เลยนะ inha. เราจะมีความสามารถอย่างอื่นมีความดีอย่างอื่นมันจะได้ไม่คิดน้อยใจง่ายนะีมันจะได้ไม่มีความทุกข์คนที่มองในสิ่งที่ตัวเองมีนะมองในสิ่งที่ตัวเองมี จะไม่ค่อยทุกข์หรอกแต่มองแต่ตัวในสิ่งที่ขาดที่ตัวเองขาดมัจะทุกข์มันทุกข์กระสุกมันต่างอย่างตรงเนีนะ้พยายามมองในสิ่งที่ตัวเองมีบ้างมันต้องมีอ่ะต้องมองให้ดีนะนะคนหนึ่งมองหาแต่วิธีลืมนะมันทุกข์จังเลยทำไงถึงจะลืมไปได้นะไอ้ความทุกข์ไอ้ความผิดพลาดแต่อดีตที่ผ่านมาอะไรเงี้ยนะแต่อีกคนหนึ่ง ไม่จําเป็นต้องลืมหรอกทําความเข้าใจกับมันซักนะว่ามันเกิดขึ้นะก,ก็มันเกิดขึ้นแล้วอะ่ะนะก็ทาในสิ่งที่ดีสักไม่ต้องไปลืมหรอกมันไม่ลืมหรอกนะเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปเอามาย้ําคิดย้ําทําอะไรบ่อยให้มันทรมานใจตัวเองอะไรมากมายนะเือนอย่างเรามีนะทุกทุกพระอะไรทุกเพระ พ่อแม่ตายทําไมไม่ลืมสักทีนะไอ้ความทุกข์อันนี้เนาะเนะพราะนั้นก็ต้องยอมรับความจริงว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาอนะไรอย่างนี้เป็นต้นยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมีหลายข้อแต่มันจะเยอะยาวไปเอาไปอ่านเอาเองแล้วกันในคลิปวิชาพาพ้นทุกขนะ์ทีนี้ข้อเปรียบเทียบระหว่างคนมีบุญนะอา่า บุญเอาเอาภาษาเก่ามาใช้ก่อนนะบุญไม่ใช่บุญหมายถึงการชำระล้างจิตใจบุญไม่ใช่การสะสมนะเป็นแต่เป็นการประหารเนี่ยที่พ่อครัวที่บายอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นความถูกต้องอาจว่าแต่ก่อนคนทั่วไปเขาเข้าใจว่าบุญนี่คือกุศลนะแต่มันไม่ใช่นะคือเอาเป็นว่าคนที่มีบุญกันแล้วกันนะคือคนที่สบายใจง่ายทุกใจยาก นะไม่หงุดหงิดกับเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเองอย่างเช่นคนมีบุญคือคนที่อยู่ง่ายกินง่ายไม่ค่อยถือสาสังนะเกตดูหไหมถ้าเรามาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยเราอยู่ง่ายกินง่ายเราจะไม่ค่อยทุกข์เลยสบายนะถึงจุดนี้ให้ได้ถึงจุดนี้ได้แล้วยมจะรู้สึกมันโอ้โหมันสบายมันมันง่ายชีวิตเรามันง่ายๆนะ อาตมานี่พยายามพยายามอยู่ง่ายๆกินง่ายๆนะอาตมาทุกวันนี้อาตมาสบายที่สุดและได้ขนาดนี้มันเกินด้วยซ้ําไปนะเช้าก็มาก็ไปวินทบาณตักอาหารนะอะไรอ่อนี้ก็ทำงานโน่นเล็กน้อยมากลับมาพอถึงเวลาก็ฉันฉันเสร็จก,ก็มานั่งอ่านหนังสือทำในวันที่ตอนนี้คิวยาวเลยโยมอย่างวันนี้นะวันนี้เท่กับโลกุตระนะกับพบกลุ่มโลกุตระ พรุ่งนี้มาต้องเทศอบรมเด็กทั้งโรงเรียนเลยนะอบรมก่อนฉันเทศก่อนฉันกับเด็กทุกวันศุกร์เด็กต้องเยอะนะหกสิบเจ็ดสิบคน,นเทศทุกวันศุกร์เทศมาไม่รู้กี่ปีแล้วเกือบเกือบหกเจ็ดแปดหรือเก้าสิบเก้าปีสิปีแล้วก็ไม่รู้นานมากและ้วะเทศมาอย่างเงี้ยวันศุกร์เทศก่อนฉันวันเสาร์พบกลุ่มอีกและ้วะกลุ่มอะไรกลุ่มอุโบสถศีล นะกลุ่มโอก็ะว่าเนะสาร์อาทิตย์เลยสองวันเนะสาร์อาทิตยนะ์พบกลุ่มสรุปแล้วตั้งแต่วันนี้พรฤหัสสุกเสาร์อาทิตย์ติดกันเลยสี่วันคิวเทศทั้งทุกวันเลยนะีม่มีเสาร์อาทิตย์จันทร์จันทร์น,นี้ก็ต้องเตรียมวิปัสสนาข่าววันอังคารก็ต้องวิปัสสนาข่าวไปแล,ล้วนะวันอังคารพุธกสอนเด็กอีกพรฤหัสก็กลุ่มโลกุตละ อ่าเนี่ยโอ้โหมีงานทำไม่ได้หยุดเลยนะไปเรื่อยๆนะเพราะนั้นชีวิตจึงมันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีค่าถือไม่มีงานอ่ตมาก็ไม่ได้ไปเสียอกเสียใจหรือว่าเสียนั่นอะไรนะถือแม้จะไม่มีใครนิมนต์อ่ะสมมติอ่ะอ้อยโตไม่นิมนต์ละนะเบื่อละให้องค์อื่นเทศดีกว่านะก็ไม่เป็นไร นะตามาก็ยังคิดอยู่เลยว่าไม่เป็นไรตามาจะไม่มีใครนิมนต์เทศตามาก็หยุดได้อัดมันก็มาเอาประโยชน์ตนเลยโอ้โหตามาย,ยังมีหนังสือที่ไม่ได้อ่านอีกเยอะแยนะข้อมูลอะไรที่เก็บเก็บไว้เอกสารอะไรอะไรเยอะแยะแล้วก็มาทําแต่ประโยชน์ตนก็ยังได้เลยนะไม่ต้องเทศให้ใครฟังอ่านเพราะเราเองก็ได้ว่านะมีอะไรเรื่องราวที่จะต้องทําต้องจดบันทึกรวบรวมนะถึงเวลาอาจจะมีเออใครเห็นประโยชน์ก็เอาไปอ่านนะเลือกไป หรือให้ประเทศที่โน่้นที่นี่อะไรกันแล้วแตนะ่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นมัน,นมไม่ได้เดือดร้อนเลยมามีความรู้สึกว่ายังไงก็ไดนะ้มันมีความรู้สึกอย่างนั้นนะไม่เคยจะไปทุกข์ไม่เคยงดหนิดอะไรเพราะฉะนั้นคนมีบุญจะอยู่ง่ายกินง่ายไม่ค่อยถือสาอะไรนะหัดทําตัวให้เป็นแบบเนี้ยคนมีบุญคือคนที่ไม่ค่อยจะถือตัวถือตนไม่คิดว่าตัวเอง วิเศษวิเศษโสกับใครนะถ้าคิดว่าตัวเองวิเศษกว่าเขาดีกว่าเขาเนี่ยมานะมันเกิดละนะเกิดมานะหลงตัวนะแล้วมันจะทุกข์ใครมาเขาเรียกอะไรเหยียบตีนปลาหรือมาโดนจุดอ่อนจุดสําคัญเราก็จะเดือดร้อนนะทุกข์เนพะ,ะั้นคนมีบุญจะไม่ค่อยถือตัวถือตนนะคนมีบุญคือคนที่ไม่จําเป็นต้องมีอะไรเพียบพร้อมหรือดีพร้อม ไม่รู้สึกว่าเรา,าต่ำกว่าใครหรือสูงกว่าใครดีกว่าใครเร็วกว่าใครฉลาดกว่าใครจะโง่กว่าใครไม่คิดอ่ะนะเหมือนอย่างที่โยมถามเมื่อกี้จำได้ไหมเนี่ยจำไว้ไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นนะคิดว่าคนเราแต่ละคนมีความสามารถไม่เหมือนกันลิงก็ขึ้นต้นไม้เก่งว่ายน้ำยังว่ายน้ำไม่เป็นเลยไม่งั้นลิงก็มันก็เสียใจตายที่กูว่ายน้ำไม่เป็นนะไม่ใช่ปลานี่หว่า ปลามก็เสียใจตายที่มันขึ้นต้นไม้ไม่เป็นเพราะทางใครทางมันนะครับเพราะนั้นะไม่ต้องไปเสียใจอะไรยังไงก็ได้นะคนมีบุญคือคนที่ให้เกียรติทุกคนนะไม่นําตนเองไปเปรียบเทียบกับใครหรือเอาใครมาเปรียบเทียบกับเรานะนะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนส่วนดีกับส่วนดีของเขานะคนมีบุญคือคนที่รับฟังคาแนะนําจากผู้อื่น และไม่หลงเป็นเหยื่อคำสันเสริญและนินทานะคนมีบุญคือคนที่มองไปที่ไหนได้ยินอะไรก็สบายนะนะเพราะเข้าใจความเป็นเช่นนั้นของชีวิตคือไม่ไปคิดนะไม่ไปคิดว่าเออนะเขาจะเข้าใจยังไงอะไรยังไงไม่เป็นไมนะ่เราก็มั่นใจในตัวของเราเองคนมีบุญคือคนที่เห็นคนนะได้ดีก็รู้ว่าเขา คงเคยทำสิ่งที่ดีๆมานะเห็นคนลำบากนะช่วยเหลือได้ก็ช่วยนะถ้าช่วยแล้วมันเกินกำลังแล้วก็เออปล่อยวางนะมันจะได้ไม่ว้าวุ่นกังวลทุกร้อนนะนี่นี่มาก็บันทึกไว้นี่จะมาบันทึกไว้เก็บไว้อะไรเยอะนะ <c oughs> ความหลงตัวเองนี่ก็สำคัญน,นะอย่าหลงตัวเองสิ่งที่เป็นความให้ยนะ อย่างหนึ่งคือความหลงผิดนะแต่สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตก็คือผิดแต่ไม่คิดจะกลับใจนะรู้ผิดแต่ไม่คิดจะกลับใจนี่ยิ่งเลวร้ายใหญ่เลยไปนรกอย่างเดียวเลยเขาบอกองค์ุริมาเนี่ยฆ่าคนมาหลายชีวิตยังคิดนะยังคิดกลับใจแล้วคุณเป็นใครใหญ่ไม่คิดกลับตัวเออเขียนไว้ดีนะสํานวนนี้ของอาจารย์ สิวการปรทุมสูตรเคยไปอินเดียด้วยกันแล้แกแกไปถึงตรงที่มันเป็นบ้านขององคุลิมาอะไงแล้วก็กเขียนประโยคนี้มา,ามาเลยขอจดไว้องคุลิมาฆ่าคนมาหลายชีวิตยังคิดกลับใจแล้วคุณเป็นใครยังไม่คิดกลับตัวถ้าเรารู้สึกว่าเออเราไม่มีอะไรเรามีอะไรที่ไม่ดีแก้ไขปรับปรุงซะ,ะอย่าเป็นผู้หลงในความชั่ว แต่จงเป็นผู้รู้ตัวนะอยู่ในทางธรรมสิ่งที่สำคัญกว่าจุดหมายบนแผนที่ก็คือการรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะอย่าหลงทางเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกรงแต่การหลงตัวเองเป็นเรื่องที่น่ากลัวการหลงทางไม่เป็นไรหรอกแต่หล,ลงตัวเองดีน่ากลัว การกำจัดความชั่วคือที่สุดของความดีการกำจัดซ,ซึ่งบาปคือที่สุดแห่งบุญกุศลการกำจัดความหลงผิดคือที่สุดแห่งปัญญาเมื่อกี้ได้บอกแล้วว่าต้องกำจัดไอโมหะออกซะความหลงหรือโมหะเนี่ยมีกี่ประการยมพอรู้ไหมเนี่ยถ,ถ้าจดบันทึกไว้เราจะจำได้หมดจะรู้หมดเลย โมหะหรือความหลงเนี่ยมี5ประก,การคือ 1. หลงผิดนะที่พ่อท่านเคยบอกอันนี้ก็ได้มาจากพ่อครูนะหลงผิดหลงลืมหลงไหลหลงเหลือหลงตัวห้าข้อเลยนะ,นะครอบคลุมหมดเลยจริงๆเลยบอกโอ้ที่แรกมีใครจะมาอธิบายละเอียดอย่างเงี้ยที่เขียนไว้ในอัตกถาดีกาจารย์อะไ สมัยก่อนเขาก็บอกว่าหักคือความหลงแค่นั้นแหละไม่รู้ว่ามันหลงอะไรบ้างนะพ่อท่านก็มาแจกแจงให้ละเอียดนี่ไหมคนมีสภาวะคนที่จะมาถึงไม่สงสัยเลยว่าทําไมพ่อท่านเป็นพระนะราหัลรอบรู้หมดนะมีอะไรที่ท่านบําเพ็ญมาเยอะแยะท่านกเ็เลยไปเรียนอะไรมากมายนะแต่ความรู้ของท่านทําไมมันเยอะช่างเลยโยมสังเกตไหมยอมรู้สึกไหมคนเรามันต้องมีบําเพ็ญ กันมาแล้วต่อมาเคยคิดอย่างนี้นะวันั้นฟังพระท่านก็ได้ประโยคทองอีประโยหนึ่งี้นะอันตมาคิดว่าเอ๊ะบางคนนี่เรียนมานะเรียนธรรมะมาเยอะแยะจนจบปร,ริญญาเก้าจบปริญญาเอกทางพุทธศาสนาแล้วเกิดชาติใหม่เนี่ยความรู้เหล่านี้มันจะติดไปไหมมันจะติดไปไหมหรือว่าติดไปไหมถ้าเรียนแต่ความรู้เนี่ยนะ าเรียนเอาแต่ความรู้ไปเนี่ยนะพ่อครูบอกว่าเกิดไปชาติหน้าลืมหมดไม่ติดอ่ะมันเหมือนขี้คโครนะนะอ่าขี้คโครนที่พอกตัวถ้าโดนน้ามันละลายหมดเลยแต่ถ้าเป็นการปฏิบัตินะสมมติโยมปฏิบัติธรมเนี่ยลดละกิเลสจนกระทั่งจิตเปลี่ยนเนี่ยนะจิตเปลี่ยนจิตมันเกิดสภาวะเออรู้ว่าไอ้นี่คือกิเลสนะกิเลสมันลดได้ชาตินี้เราหมดเกิดมาชาติหน้าคุณก็หมดกิเลสนั้นอีกอ่ะ ไม่งั้นมันไม่บําเพ็ญได้เร็วๆมันอย่างที่พ่อท่านนะมันอาจจะเป็นดิงลมองเข้าพองเหมือนกับคนที่ยังหลับอยู่คนที่ยังเกิดมาแล้วเนี่ยยังถูกโลกโลกมันแรงโยมมันต้องเอาไว้เป็นพวกพักหนึ่งอะ่ะนะพอถึงเวลาตื่นแล้วท่านก็ไม่เอาและโลกี่อะ่ไหมท่านสลัดทิ้งไปเลยนะพระพุทธเจ้าก็โดนโลกหลอกมาพักหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมก็เป็นอย่างนี้กันทางนั้นแหละ พาคนเราเกิดมาใหม่เนี่ยมันต้องถูกโลก,กียะอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งมันไอของเก่าบารมีเก่าซึ่งมันมันติดตัวมาซึ่งมันไม่ไม่ไม่ลืมเนี่ยแต่มาดูขึ้นเข้าใจอ้อไอบางอย่างลืมคือพวกเรนพวกคโครนพวกวิชาความรู้ที่เรียนแต่มันไม่ถึงใจอะ่ะมันได้แต่ความรู้แต่ถ้ายอมปฏิบัติรมแล้วมันเกิดถึงใจอะ่ะนะจิตใจมันเปลี่ยนเลยต่กรตกรจะกอรขี้โกรธ ที่โกรธเดี๋ยวนี้เฉยๆใจมันเย็นขึ้นแต่ก่อนมันมีแต่ราคาคิดแต่เรื่องราคะเรื่องกามเดี๋ยวนี้ไม่คิดเลยนะแล้วไม่มากวนเลยมันเปลี่ยนแล้วใจมันเปลี่ยนอย่างนี้เราติดโยมติดไปกี่ชาติก็โยมกับเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้ที่ไม่เปลี่ยนนะไม่ลืมเลยจะจะเพราะใจมันเปลี่ยนไปละนะมันได้เกิดใหม่ละไปสู่โลกุตละ พราะโลกุตระเนี่ยไม่ไม่เปลี่ยนนะมันได้ยังไงก็อย่างนั้นเกิดไปชัติหน้าโลมโยมก็ไปสู่โลกุตระไม่ตกต่ะนะไม่งั้นไม่มีเราจะมาเกิดมาเป็นพะพได้เจ้าได้งไงถ้าไม่สะสมไม่บําเพ็ญมามจะเป็นอย่างนั้นท่านว่าเออพ่านอธิบายเข้าใจง่ายท่านมาเลยเออเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้เองเนะาะสงสัยมานานละนะแต่มาฟังเรื่องนี้ปุ๊บหายสงสัยเข้าใจขึ้น หลงผิดหลงผิดยังไงนะหลงผิดคือเห็นดีนะคิดว่าชั่วเห็นชั่วคิดว่าดีนี่หลงผิดหลงลืมเป็นไงหลงลืมนคือสติกำหนดรู้ไม่ได้เลยลืมนะหลงไหลเป็นไงหลงไหลก็พวกคลั่งไคล้ไงหลงไหลคลั่งไคล้หลงเหลือเป็นไงหลงเหลือคือโมหามันยังไม่สิ้นเกลี้ยงยังหลงเหลืออยู่ หลงตัวไปไงพวกหลงดีมีมานะนั่นเองมันจะแตกต่างกันแบบนี้ระหว่างคนที่โมหะก,กับอวิชากับท่านอืมอันไหนร้ายกว่ากัานถ้ามุดว่าเขาโมหะไปใจทางแบบที่ผิดกับคนที่อวิชาเนี่ครับอืมโมหะกับวิชาต่างกันอย่างนี้นะพอดีมาก็ได้ฟังจากพ่อครูนี่เหมือนกันเลยจดไว้แต่ว่าไม่รู้จะระลึกนึกได้ออกเปล่าเนี่ยลองลังดูลองฟังดูนะ โมหานี่คืออ่คือรู้นะในเรื่องของธรรมะเนี่ยรู้แต่รู้ผิดเข้าใจไหมโมหะอย่างพวกรู้ธรรมะโอ้ยเรียนมาเยอะแยะแต่ปฏิบัติไม่ลดละกิเลสไม่เป็นเลยดีไม่ดีไปนั่งหลับหูหลัตาเนี่ยพวกพวกนี้สายโมหะไม่เข้าทิศเข้าทางไม่เข้าสู่โลกุตระโมหะส่วนอวิชชาอาวิชชาคือ นะคือพวกนี้ไม่ใช่เขาไม่รู้อะไรนะเขารู้แต่วิชาก็เรียกโล,โลก,กจินตารู้แต่วิชาโลกโลกจบปริญยเอกเลยแต่ไม่รู้เรื่องธรรมะเลย,ยนี่เขาเรียกอวิชาแนละ้วไ,ไ,ไม่มีวิชาทางธรรมะเลยมีแต่วิชาทางโลกโลกต่างกันไหมโตัว่าต่างกันไหมโมห oh านี่คือรู้ธรรมะนะตแต่มันรู้ผิดผิด ไปคนละที่คนทางไม่ได้รู้เรื่องของโลกุตะระไมไ่รู้เรื่องของการหมดกิเลสเลยแต่รู้ธรรมะเยอะนะเป็นปรเรียนก้าเสร็จแล้วก็ไปแต่งงานเป็นตุด๊ดเป็นแต๋วอะไรยังมีเลยใช่ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เอาธรรมะไปใช้อะไรกับชีวิตได้เลยนี่พวกโมหะส่วนอวิชานี่คือเขามีวิชาความรู้นะจบปริยะเอกแต่ไม่มีความรู้ทางธรรมะเลยนี่พวกเรียวกว่าอวิชชาต่างกันนะ เออนี่ยังดีนี้ยังเลือยลึกได้มันลืมไปแล้วเปิดเปิดดูก็ไม่ทันละก็โอเคละนะกาอฟอป่ะใช่ค่ะสองนอนคำน,นี้ไม่ควรมีทั้งสองแน่นอนไม่ควรมีทั้งสองเลืืออ้อยจะไว้สักอันหนึ่งใช่ป่ะจะโมหะเลือกวิชาไม่เอาไม่ควรมีทั้งสองกันแน่นอนอยู่ละแต่ยังคงเหลือบ้างใช่ป่ะก็ควรไม่ควรที่จริงวันนี้ตั้งใจจะ พูดเรื่องการเมืองนะให้มันเข้ายุคเข้าสมัยมีเยอะเลยนะแทบจะเทศได้วันหนึ่งเลยเรื่องการเมืองเนี่ยนะว่าเออมันทิศทางของประเทศไทยจะเป็นยังไงอะไรไงแต่พอมาต้องวิปัสนาข่าวต้องมีพเพราะว่าการเมือ,องเขพูดวายอยู่ครับจ้า <ละ S 2> อย่าพูดดีกว่าเนาะแต่พอมาไม่ได้พูดจะไปวิจารณ์เรื่องไอ้พักโน้นพักนี้อะไรหรอกแต่จะให้เรื่องพูดในเชิงมาสะท้อนถึงถึงความเป็นอยู่ของคนอะ เรื่องของครอบครัวคือไอ้ลูกไอเ้เยาวชนรุ่นหลังๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะมันทําให้จนพ่อแม่เบื่อหน่ายทุกเดือดร้อนเพราะลูกโอ้โหเลี้ยงมันกว่ามันจะโตมันก็มาเปลี่ยนเราเลี้ยงมันแทบตายหาอยู่หากินมันจะมาไปเชื่อไอ้พวกเดียวกันที่มันมาพาไปเสียผู้เสียคนไม่เคารพไม่นับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่เขาจะรู้สึกยังไงนะเขียนสะท้อนไม้ดีมากเลยนะตระมานึกว่าเอ้ยมาอ่านให้พวกเราฟังจะดีไหมเอาไว้ข่าวหน้าดีไหมลองดูไหมไม่เห็นสินพุทธเลยไม่อยากเทศเรื่องการเมืองมันต้องมีคอการเมืองมาคุยด้วยแต่เมื่อวานผมก็ได้พูดคุยถึงเรื่องอนาคตภ,ภัยห้าประการนะครับท่านที่ผมอ่านในหนังสือทํา เะวิชาพาคนทุกอะครับอยองเช่นเนี่ยอาปาดคนอมจีทโทษร้ายมากขึ้นไปรุ่นุ่นวายอะครับเนี่ยมีหมดเลยอันนี้มีคำทำนายของพวกบรรดา <S <S 2> <S 2> <S 2> คนโบราณที่เขาคำทำนายว้เยอะในรวบรวมไว้หมดละอนาคตของบ้านเมืองจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะเคยได้ยินมากๆคำนะ วันนี้ยมส่งคลิปเข้าไปก็มีทำทำนายเช่นกันเจ้าค่ะอืมเช่นนะวัดจะล้างคุณน,นามจะพยองเงินทองจะเป็นเจ้าคนเท่าจะกําพรา้าจอมพร,ราจะมนหมองพี่น้องจะเป็นศัตรูครูจะกลัวสิทธิผิดจะเป็นถูกลูกจะล้างผานคนผานจะหังกาคนบ้าจะเด่นดังคนมีตังจะเป็นพระเจ้าเคยยินไหอืม มันจะเป็นทีทุกวันนี้นะครับนี่จะมีเยอะมีอะไระที่ทำนายยุคในกรุงรัตนโกสินทนระ์น่ะรายการที่หนึ่งอะไรอะไรหนึ่งรายการที่หนึ่งดูปานยักษ์ลักบัณฑิตสนิทรมจำแคว้นขาดลาดเป็นโจรโดนแต่ทุกยุคธมินถิ่นกาขาวชาวสีวิไล เคยได้ยินไหมนี่ก็ของเก่านะอาจา่าเป็นคนชอบของเก่าพวกนี้นะแล้วรู้ความหมายแปลอธิบายเลยได้ด้วยะถ้าอยากฟังเดี๋ยวไว้คราวหน้าไว้ไว้ต่อพุหัสหน้าละกันเออไว้ปริหัดหน้าเนาะหมดเวลาแล้วนะวันนี้ก็คงจะอำลาไว้หดเวลวนันนี้ก็คงจอำาก็งจะอไว้หมคเครันขอ้พระอุณา่านกัครับอ้าว้าธุก็ขอใหา้เจรอญธารมโดยทัาวถึงนันทุกทคานทุกคนอเทิน